ถือโอกาสฉีกซองแล้วก็เนี่ยฮะใส่น้ำร้อน นะฮะแล้วก็มีน้ำร้อนอยู่แล้วนะครับไปเลยครับ พร้อมทานแล้วรสชาติเหมือนทำใหม่เลยครับ ราดข้าวได้เลย <laughs> กิน
อยากรู้มันก็ต้องลองครับ พร้อมแล้วไปกันครับทุกคน ครับทุกคนวันนี้ก็ได้มานะโตได้มาทั้งหมดก็ร้านสะดวกซื้อก็3ห่อด้วยกันนะครับ อันนี้จะ29นะครับ เป็นขนาด10กรัมเนาะเดี๋ยวเราจะมาฉีกแล้วก็เติมน้ำร้อนดู โอ้อันนี้ขนาดไซส์เล็กนะครับ10กรัมเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคนนะ โอ้โหคน กล่องนี้เขาคือผม กล่องนี้คืออย่างดีเนาะ อันนี้นะครับใส่แล้วใช้ซ้ำได้นะครับใครอยากจะใส่น้ำพริกใส่พริกป่นใส่อะไรอบได้เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เขาดีตัวนี้ผมยอมรับว่าแพคเกจจิ้งดีนะครับเพราะเขาให้มากับกล่องตัวเนี้ยกล่องตัวนี้คือ น่ารักใช้ซ้ำได้นะทุกคนนะ เอามาใส่พริกใส่ สำหรับจะพกพาเนาะ นะครับเนี่ยนี่ครับเขาเป็นอย่างนี้นะครับ มีกลิ่นหอมของป่นปลา <laughs> ป่นปลานิล <laughs> หรือน้ำพริกปลานิลเลยเนาะ โอเคครับ3เนาะ3เลยวันนี้ ก็3นี่นะครับเขามีกันชื้นให้ด้วยนะครับ29ก็คอสก็87นะครับ87 บาทเนาะเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำร้อนดูนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำร้อนดู ครับ ก็ใส่ไปไม่เยอะนะครับเพราะต้องการความเข้มข้นเนาะแล้วอยากจะบอกว่าเขาละลายเร็วทุกคนนะเขาละลายเร็วโอ้ เฮ้ย ทุกคน ถ้าใครเคยกินน้ำพริกอ่ะ ตอนนี้คือหอมกลิ่นแบบ หอมกลิ่นพริกหอมกลิ่นแบบกลิ่นพริกกลิ่นน้ำพริกเลยนะ เฮ้ย กลิ่นเหมือนป่นปลานิลเลยครับเหมือนน้ำพริกปลาแล้วมันเข้มข้นอ่ะ เลยเข้มข้นเลยนะคนนะ โอ้โหคือแบบเราไม่ต้องรอนานนะทุกคนเห็นไหมครับ นี่ ไม่ต้องรอนานเลยก็ป่นปลาดีๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ ไม่ต้องรอนานเลยนะครับนี่ก็จะมาทานกับนี่เลยนะครับกับผักลวกแล้วก็มีหมูนะฮะหมูทอด เดี๋ยวตัวจะมาชิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ครับ อย่างนี้ ผมบอกไม่ได้อวยครับเพราะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทำถึงมาก ทำถึงมากรสชาติถึงมากคนนะ ผมบอกว่ารสชาติเขามีมาตรฐานนะครับ อร่อย ได้เลย ไม่มีคำพูดอะไรที่ต้องมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เหมือนป่นปลาที่เราทำสดๆเลยนะครับ ไม่บอกไม่รู้ ไม่บอกไม่รู้ว่ามาจากห่อนี้นะทุกคนนะ ไม่บอกไม่รู้ว่ามาจากห่อนี้นะครับ คิดว่าเพิ่งตำแล้วก็ออกจากครกมานะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ทานกับหมูทอด ทานกับหมูทอดและยอดผัก มา ถ้าจะถามว่าแซ่บไหม ก็ขอตอบว่าแซ่บ แต่ถ้าถามว่าได้อะไร ก็ต้องตอบว่าได้เสมอ <laughs> วันนี้ลองของกับนายโตครับ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> อร่อยมาก